สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เช้าวันนี้นางจะพาเพื่อนๆมาเก็บแตงไทยค่ะ แตงไทยสุกหลุดขั้วแล้วนะคะ แตงไทยที่นาปลูกไว้เมื่อ เดือนมีนา ที่แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ออกลูกแล้วค่ะเพื่อนๆ ปลูกไว้หลายหลุมนะคะ แต่รอดแค่สองหลุมเองค่ะ อันนี้อีกอันนี้อีกหลุมหนึ่ง เพื่อนๆค่ะ นางมีวิธีเลือกแตงไทยให้ ให้ให้ได้พันธุ์ที่ดีนะคะ ถ้าจะเก็บพันธุ์นะคะ ให้ได้พันธุ์ที่ดีแล้วก็ แล้วแล้วก็อ่า อ่ารสชาติเนื้อในนะคะ เนื้อเขาจะซุยเขียว นุ่มอร่อยค่ะเพื่อนๆ เขาจะไม่กระด้างนะคะ ถ้าถ้าเลือกแบบนี้แล้วค่ะ ถ้าเลือกอ่าถ้าจะเก็บพันธุ์ ควรควรเลือก แบบไหนอ่านะมีเคล็ดลับค่ะเพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะลูกนี้สุกแล้วนะคะ อ่า แตงไทย พันธุ์นี้เป็นพันธุ์โบราณของอต้นตระกูลของนางนะคะ เก็บมาไว้เก็บไว้ตั้งแต่ นานแล้วค่ะน้าเป็นคนปลูกแล้วก็เขาก็จะเก็บไว้เก็บไว้สืบทอดมาเรื่อยๆนะคะ นางก็เห็นวัฒนธรรมของการปลูกแตงไทยอ่ะสมัยก่อนเขาก็ปลูกไว้แค่กินนะคะเขาไม่รู้จักขายค่ะ เวลาพวกนั้นนะเขามาจากไร่เขาก็จะหาบมานะคะ ลูกเขาจะใหญ่มากค่ะ ถ้าดูแลดีๆ เพื่อนๆค่ะ ลูกใหญ่มากค่ะห้าหกโลค่ะ ใหญ่ ใหญ่กว่านี้แบบโอ้ย ประมาณสี่ห้าเท่าได้เลยค่ะเพื่อนๆ แต่ตอนแต่ตรงนี้ตอนอที่นางปลูกเนี่ยคือเขาแล้งมากค่ะ น้ำก็ไม่พอ เพิ่งได้น้ำแค่ไม่อาทิตย์สองอาทิตย์นี่เองนะคะ คือได้น้ำเยอะๆไม่นานนี้เองค่ะ แต่ถ้ามืออาชีพปลูกจริงถ้าน้าปลูกนะคะ ลูกใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เพื่อนๆค่ะ ถ้าจะวิธีเลือกที่จะเก็บพันธุ์ พันธุ์แตงไทยนะคะ ดูไม่ยากค่ะ เพื่อนๆดูแค่ ตรงหัวเขาเนี่ยนะคะ เพื่อนๆค่ะเนี่ยค่ะ ตรงหัวเขาเนี่ยค่ะ เขาจะมีลายเยอะๆเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถ้ามีลายเยอะๆนะคะ ลายลงไปลายลงไปเห็นชัดมากนะคะ ลายขอให้เขาเห็นลายชัดค่ะ ลายยาวๆลงไปอย่างเงี้ยค่ะอ่าแล้วก็มีเยอะมีรอบเลยนะคะ นั่นคือพันธุ์ที่ดีค่ะ เพื่อนๆเก็บเมล็ดได้เลยค่ะ ข้างในจะ จะจะซุยเขียวแล้วไม่ได้นะคะ ซุยเขียวอร่อยค่ะ เพื่อนๆ ถ้าจะเก็บเม็ดพันธุ์ เพื่อนๆต้องเห็นทรงนี้นะคะ แล้วก็ จะกลมหรือยาว แต่ส่วนใหญ่พันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์จะเป็นลูกยาวค่ะ ลูกจะยาว ขอให้มีลาย ตรงหัวนะคะ เห็นได้ชัด เห็นได้รอบเลยค่ะ เห็นได้เด่นๆนะคะ อย่างเช่นลูกนี้ก็เหมือนกัน อันนี้ก็พอใช้ได้อยู่นะคะ ถ้าหมายความว่าถ้าถ้าไม่มีอะค่ะ คือคุณปลูกแล้วได้แค่นี้ ก็อันนี้ก็ใช้ได้ค่ะ คือลายเขาเด่นอยู่นะคะเนี่ย เด่นอยู่ค่ะ เด่นชัดเลยค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอเคเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ ใช้ได้เลยค่ะ แต่ไอ้ลูกแบบนี้ เอ๊ะนางไม่มั่นใจนะคะ นางจำไม่ได้ นางจำไม่ได้ ว่าเขา เดี๋ยวนางจะไปสูตรละกันนะคะ เดี๋ยวว่าว่าเขาผ่าออกมาแล้ว ก็เนื้อเขาจะกินได้อยู่ค่ะ แต่อืมไม่ควรเก็บพันธุ์ดีกว่าเนาะ ถ้าจะเก็บก็เก็บแบบลูกลายดีกว่าค่ะ เนี่ยแบบนี้ค่ะ เก็บเก็บก็เก็บแบบนี้ค่ะ ดีกว่าค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อยากได้พันธุ์ที่ดี ลายเมื่อไหร่เก็บเมื่อนั้นค่ะ เก็บเมล็ดไว้นะคะเพื่อนๆ รักเพื่อนๆค่ะ